การทำอาหารเป็นศิลปะ แต่การแข่งขันทำอาหารนั้นมันคือสงครามต่างหาก วันนี้เราจะมาตัดสินกันว่า อาหารใครจะรอดหรือจะร่วง นี่คือนักวิจารณ์อาหารชื่อดังของเรา นี่คุณดูอะไรอยู่ล่ะคะ ว้าว นี่มัน channel ใหม่นี่นะ channel วูฮูเจ๋งสุด อย่าลืมกดลิงก์ใต้คำบรรยาย และ subscribe ด้วยนะ ลองชิมเยลลี่ดอกไม้สุดพิเศษ วันนี้คุณจะต้องมีชามและช้อน ใส่เจลาติน1ช้อนเต็ม น้ำตาล1ช้อน น้ำมะนาว1ช้อนเพื่อรสชาติ เติมน้ำลงในส่วนผสม คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ปล่อยให้แข็งตัว คุณจะต้องมีภาชนะอีกใบ ใส่เจลาติน1ช้อนเต็ม เติมน้ำเปล่า นำสีผสมอาหารและนมมา เทนมลงในชาม เติมสีผสมอาหาร2-3 หยด คนจนสีสม่ำเสมอกัน ใช้หลอดดูดและกรรไกรตัดปลายเป็นมุมแหลม จากนั้นก็ดูดน้ำสีแล้วแทงลงในเยลลี่ ระวังอย่าให้สีหกเลอะและอยู่ในเยลลี่ด้วยนะ ค่อยๆจิ้มสีลงไปในวุ้นอย่างช้าๆ จิ้มมันหลายๆ ครั้ง กระจายนมให้ทั่ววุ้น คุณก็จะได้ดอกไม้แบบนี้ สุดท้ายก็ใช้จานครอบชามเอาไว้ พลิกวุ้นให้ด้านที่สวยออกมา ตกแต่งจานด้วยดอกไม้ พร้อมเสิร์ฟให้นักวิจารณ์เลย ดูน่าสนใจ และกลิ่นก็หอม รสชาติเป็นไงคะ ไม่เลว ลองเครื่องดื่มเยลลี่ของฉันสิคะ แล้วคุณจะต้องร้องโอ้โห สูตรนี้เราจะต้องใช้กล่องพลาสติกแบบนี้ เทเจลาติน1ช้อนชา เติมน้ำครึ่งหนึ่ง คนให้ทั่ว เติมสีผสมอาหาร2-3 หยด และอีกครึ่ง ผสมให้เข้ากันจนได้ที่สม่ำเสมอ ทำวุ้นหลากสี เมื่อมันแข็งตัวให้ใช้มีดคมๆ แล้วหั่นเป็นก้อนแบบนี้ ตอนนี้ใช้โหลแก้ว เทวุ้นสีแดง1ชั้นลงไป จากนั้นชั้นของเยลลี่สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง เทน้ำสไปซ์บางส่วนลงในแก้ว ใส่ผลไม้สดเช่นมะนาวฝานเป็นชิ้นและสตรอเบอรี่ ปิดฝาแล้วก็เสียบหลอด ขนมพร้อมชิมมาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ว่าไงคะ เป็นไงเป็นไงอะ ฉันก็ไม่รู้มันดูแบบธรรมดาจังเลยฉันให้4กันแล้วกันเอาล่ะคะแนนในรอบนี้ยายเชฟที่ทำวุ้นดอกไม้ชนะไปสรุปคะแนนรอบนี้ได้0-1ไปด่านต่อไปกันเถอะลองกินของฉันสิคะไม่ลองของฉันก่อนโอเคงั้นมาเริ่มกันที่คุกกี้กันแล้วกันคุณจะต้องมีแป้งคุกกี้วางไว้บนกระดาษรองอบ ปิดทับด้วยแผ่นแรป ม้วนออกโดยใช้ไม้กลิ้ง ทำให้แบนๆแบบนี้ลอกฟิล์มออก ใช้แก้วตัดวงกลมออกจากแป้ง เอาส่วนเกินออก ใช้ฝาขวดเล็กๆให้ได้รอยวงกลมตรงกลางแบบนี้ ตอนนี้ใช้ซิปล็อกแล้วก็อมยิ้มรสส้ม ใส่เข้าไปในถุง ทุบด้วยไม้นวดแป้งใช้ช้อนใส่ลงไป วางแป้งคุกกี้ลงบนถาดอบ นำไปอบที่ 150 องศาฟาเรนไฮต์ หลังจากอบแล้วลูกอมก็จะละลายกลายเป็นเหมือนไส้ตรงกลางหวานๆของคุกกี้ดูน่าอร่อยไปอีกแบบคุกกี้มีรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ ก็โอเคอะฉันชอบตรงกลางมากเลยเธอใช้ลูกอมยี่ห้ออะไรนะ ไหนเชฟคนที่สองทำอะไรมาให้กิน หอคัพเค้กเหรอในการทำของเราจะต้องใช้แป้งคัพเค้กสำเร็จรูปพร้อมช็อกโกแลตเคลือบ ตอนนี้ใช้โอริโอแบ่งครึ่งติดครึ่งหนึ่งเข้ากับคัพเค้กแทนหูแบบนี้เพิ่มตาจากช็อกโกแลต แล้วก็ใส่ดาวไว้ที่ตา ทำหน้าจากเศษขนมปัง คัพเค้กชิ้นแรกพร้อมแล้วอันที่สองเราต้องมีกากน้ำตาลแล้วก็มาร์ชเมลโล่ตัดมาร์ชเมลโล่ในแนวทะแยงมุมเพื่อตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม จิ้มลงไปในเกล็ดน้ำตาล ติดหูสามเหลี่ยม ทำหูและจมูกให้เหมือนกับคัพเค้กอันแรกตอนนี้คัพเค้กที่3จุ่มลงในผงมะนาว ติดคุกกี้อันที่2แบบนี้ ใส่ช็อกโกแลตละลายแล้วใส่ไว้ในถุงบีบแล้ววาดผึ้ง เติมปากแล้วก็ดาว สุดยอดคัพเค้กสัตว์ตัวน้อยจะทำให้นักวิจารณ์ของเราต้องดีใจแง่เลยดูสิมันน่ารักมากเลยเอาล่ะคุกกี้มาดูจืดมากงั้นคะแนนก็สูสีกัน1-1เอาล่ะค่ะงั้นมาต่อที่จานต่อไปของฉันกันเลยนะคะเมื่อคุณเห็นเบาหวานจะต้องขึ้นอย่างแน่นอน เราจะต้องใช้ถุงซิปล็อกและโอริโอใส่โอริโอลงในถุงบดให้เป็นผงด้วยไม้กลิ้ง เทในชาม ใส่นมข้นหวานรสคาราเมล คนจนทุกอย่างเข้ากัน ปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ แล้วเสียบเข้าไปบนไม้เสียบ ทำเค้กเสียบไม้เพิ่มแล้วใช้ frosting สีขาว ละลายมันแล้วคนให้เข้ากัน จุ่มเค้กเสียบไม้ใน frosting แล้วจุ่มลงใน sprinkles เมื่อช็อกโกแลตแข็งตัวให้ใส่ถ้วยรองไว้ด้านใน มัดเค้กป๊อปด้วยริบบิ้นสีสดใส พร้อมเสิร์ฟ น่าสนใจ อันนี้เธอเอาอะไรมา เร็วๆเข้าปะหิวแล้ว เราจะต้องใช้ฟอยล์ ตัดให้เป็นชิ้นแบบนี้ พับครึ่งวาดรูปหัวใจด้วยปากกาเมจิกที่ด้านหนึ่ง และหน้าตาน่ารักน่ารัก ตัดรายละเอียดออกด้วยมีดคัตเตอร์ ตอนนี้เอาขนมปังปิ้งแผ่นหนึ่งห่อด้วยกระดาษฟอยล์แบบนี้ แล้วใส่ลงในเครื่องปิ้งขนมปังสำหรับขนมปังชิ้นที่2ให้เลือกรูปภาพอื่น และใส่ในเครื่องปิ้งขนมปังเลย รอให้ขนมปังสุกเป็นสีน้ำตาล แกะฟอยล์ออกแล้ววางขนมปังบนจาน นำถุงบีบที่มีช็อกโกแลตมา ค่อยๆบีบอย่าให้เลอะ วาดรายละเอียด ตกแต่งขนมปังปิ้งด้วยผลไม้และช็อกโกแลต เอาล่ะ มาชิมกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอเอาของสุดธรรมดามาให้ฉันกินเนี่ยนะ นี่มันหมูเสียบไม้ ไม่ใช่ค่ะเค้กอ๋อเค้กได้คะแนนไป2-1เฮ้ยเป็นนักวิจารณ์ในทำงานหนักต้องกินอาหารขยะอยู่เรื่อยเลยฉัน เกมยังไม่จบต้องแข่งกันต่อ ต่อไปคุณจะต้องมีส้ม ตัดออกเป็น3ส่วนแบบนี้ ผ่าผิวของส้มแบบนี้เลย ตัดวงกลมแบบนี้ออกจากอีกวงหนึ่ง ใส่วงกลมในรอยตัด ใช้ไม้เสียบเจาะรู3รูบนเปลือก ใส่ช็อกโกแลตลงไป มันจะเป็นตาของน้องส้ม ตอนนี้ใช้ส่วนตรงกลางของสีส้ม ตัดเนื้อออกมา พาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ตัดอุ้งเท้าออก อีกด้านหนึ่งทำรอยหยัก2-3 อัน แล้วก็สอดเข้าไปในหัวของน้องหมี วาดหมีลงบนจานแล้วนำผลไม้หั่นบางๆ เติมลงไปในหน้าท้องด้วยผลไม้ ตกแต่งเลย น่ารักฝุดๆ และตอนนี้ใช้ครีมพายสำเร็จรูป ผสมสีครีมกับสีส้มและสีแดง ทำสีเพิ่มเติมแล้วก็วางไว้บนจาน ตอนนี้เริ่มวาดรูปกัน ทำโครงร่างด้วยครีมส้ม กระจายเป็นชั้นๆบางๆแบบนี้บนผิวของเค้ก ทำหัวและไหล่ ตอนนี้ใช้ครีมสีเหลืองและทำผม มาทำผมลอนยาวปะบ่ากันเถอะ ทาหน้าและลำคอด้วยครีมสีเข้ม สีแดงสำหรับริมฝีปาก สีน้ำเงินสำหรับลูกปัดและต่างหู ตอนนี้เอาช็อกโกแลตเหลวใส่ถุงบีบ และใช้ไลเนอร์ที่หางตา วาดคิ้ว เน้นผมลอน ตกแต่งเค้กด้วยผลไม้ และนี่คืองานศิลปะจากเค้กสำเร็จรูป ตอนนี้ให้ใช้ช็อกโกแลตไอซิ่งละลายมัน ปิดจานแบนขนาดใหญ่ด้วยแผ่นแรปอาหาร วาดรอยเปื้อนที่ด้านบนของแผ่นแรปด้วยช็อกโกแลตเหลว ตอนนี้ใช้ชาม พลิกกลับด้าน วางช็อกโกแลตไว้ด้านบน เอาออกเมื่อช็อกโกแลตแข็งตัว และเติมด้วยผลไม้ นี่มัน dessert ตามโรงแรมหรูๆเลยนี่นะ ดีจังเลยอะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ตั้งเตา แล้วก็เทน้ำตาลไอซิ่งลงไป เติมน้ำ1แก้ว ต้มน้ำ คนรวมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นก้อน ตอนนี้เทคาราเมลลงในชาม แล้วจุ่มสตรอเบอรี่เสียบไม้ลงไปในคาราเมล ก่อนเสิร์ฟตกแต่งด้วยริบบิ้น สตรอเบอรี่เคลือบคาราเมลดูน่ากินฟุดๆสวยใช่ไหมล่ะคะ พวกเธอทำขนมได้ดีมากจริงๆ แล้วจะตัดสินยังไงอะเอาล่ะงั้นพวกเธอก็เสมอกันก็แล้วกัน เย้ ถึงยังไงมิตรภาพก็สำคัญเสมอ พูดถึงของหวานแล้วขอจิกไปกินที่บ้านกันแล้วกันนะ <laughs> หากคุณชอบสูตรขนมของเราอย่าลืมคอมเมนต์นะ ว่าจานไหนน่ามัมที่สุด และขนมจานไหนคือจานโปรดของคุณ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปฮาๆจากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ จะรออะไรอยู่ล่ะ กดเลย <laughs>